วันนี้ไปภารกิจกลับมาแล้ว เข้ามาดูในวัด โอ้โห ลมแรงใบไม้ร่วง เต็มเลย ใบไม้ร่วงเต็มเลย หน้าแล้งแล้วเนาะ ลมแรงหน้าแล้งใบไม้ร่วงใบไม้แห้งร่วงเต็มแล้ว เข้ามาข้างใน ไม่เห็นน้องอะไรนั่งอยู่นี่ใครเนี่ย แพนด้าเทาขาว แพนด้าเทาขาวไม่นอนเหรอลูก ไม่นอนกลางวันเหรอ ไม่นอนตอนบ่ายเหรอ ไม่นอน เดี๋ยวดูข้างในสิน้องใครนอนอยู่นี่อีก ใครนอนอยู่นี่อีกหนึ่งเนี่ย นี่ใครศรีสุดา ศรีสุดานอนตรงนี้ โอ้นอนรับลม นอนรับลมเย็นเลย ใบไม้ร่วงเต็มเนาะ ร่วงเข้ามาทางนี้เลย ไปดูข้างในสิใครนอนอยู่ในบ้านนั้นไหมมีใครอยู่ตรงนี้ไหม โอ้โหนอนกันในนี้เลย กระบะเขามาไว้ฝนเล็บลูก กระบะมาไว้ฝนเล็บจะน้องเหมียวนอนด้วย ใครอะ หนุ่มหล่อดำขาวฮะ หล่อดำขาว กับซับทวี คู่นี้เขาเป็นเพื่อนซีกันเนี่ย เพื่อนซีกันนั่นเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้เป็นผู้หญิง นอนด้วยกันนี่เนาะเนอะหลวงปู่ไปดูน้องๆในบ้านก่อนเนาะ กลับมาถึงไปดูน้องเหมียวในบ้านใหญ่ก่อนเนาะ นี่นอนกลางวันกัน เข้ามาในบ้านใหญ่ใครนอนตรงนี้ ช่อปากกา ช่อปากกานอนตรงนี้แล้ว นอนตรงนี้ช่อปากกาตรงนี้ใคร นี่ส้ม นี่ใครลูกนี่ทองอ่อน ทองอ่อนกับสีสีลูกสี สีลูกสีอยู่ตรงนี้ลูก ฮะสีลูกสีนอนตรงนี้ อันนี้ใคร นี่ น้องอะไรลูก เออชวนฝันใหญ่ชวนฝันใหญ่ บุญชัย บุญชัยอยู่ในบ้านลูกนะ ปู่กลับมาปู่ไปภารกิจกลับมาแล้วเนาะ บุญชัยอยู่ในนี้ บุญชัยด้านนี้ใคร ด้านนี้ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายนอนหลับอยู่หลวงปู่ไม่กวนเนาะขอมา มาแวะถ่ายภาพให้ดู เท่านั้นเนาะปุยฝ้าย น้ำเพชร น้ำเพชรนอนตรงนี้หรอ น้ำเพชรนอนหลับอยู่ตรงนี้น้ำเพชร นอนเถอะนอนเลยลูก นอนเลยนอนเลยไม่ต้องกลัวหลวงปู่มา ปู่มาถ่ายภาพเฉยๆลูก ถ่ายภาพให้ดูแค่นั้นเนาะ ไม่ได้เปิดนะลูกนะ นวรัตน์ นวรัตน์นอนตรงนี้นวรัตน์ จินตลา จินตลานอนตรงนี้แล้วจินตลา มาทางนี้อีกใครอีก นี่ชวนฝันเล็ก ชวนฝันเล็กหนึ่งอนง หนึ่งอนงนี่กินอาหารอยู่นะหนึ่งอนง มาดูทางนี้สิ มีเหมียวเด็กเก่าแอบนอนกันหมดแล้ว นอนตรงไหนบ้างไม่รู้เนี่ย นี่ใคร ใครเอ่ย นี่ดวงฤดี ดวงเอ้ยดวงฤดี เดี๋ยวดูสมาชิกใหม่ก่อน สมาชิกใหม่นอนในบ้านสบายใจเนอะ เออสมาชิกใหม่ นอนในบ้านสบายใจหลับเด้อไม่กวนนะลูกเด้อ หลับแล้ว เออหลับแบบนี้เลยนะ เป็นใคร ชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรลูก ชื่อเฮงเฮง เฮงเฮงอันนี้น้องอะไร เจดี น้องเจดี น้องเฮงเฮงนะน้องเฮงเฮงน้องเฮงอ้อนนะนี่ เฮงขี้อ้อน เฮงเฮง กับน้องเจดีเจดีนอนตรงนั้นเนาะ อันนี้ใครเสียงอ่อนเสียงหวานเนี่ยฮะ ใครเสียงอ่อนเสียงหวานเนี่ย น้องอะไรน้องอะไร เออชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะลูก ชื่ออะไร หนูชื่อสุพรรษาค่ะ สุพรรษามาใหม่เนาะ สุพรรษาขี้อ้อนนะนี่ สุพรรษาขี้อ้อนนะนี่ สุพรรษา เป็นเด็กวัดกับหลวงปู่แล้ว สุพรรษานอนอยู่บ้านนี้ <laughs> สุพรรษาสุพรรษาอ้อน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  นอนอ้อนนอนนี่กันนะลุงเด้อ <laughs> อ้อนจัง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  อ้อนจังอ้อนจัง อ้อนจังอ้อนจัง อ้อนเนี่ยขี้เล่นนะเนี่ยฮะ ขี้อ้อนนะเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วเจ็บแล้วเจ็บเล็บ มาบ้านนี้ใครนอนตรงนี้ น้องสีสี สีสีหน้าส้มกับแม่ แม่เท้าหนวดแม่ดำหนวด แม่ดำหนวดอยู่นี่แม่ดำหนวดนอนตรงนี้นะพักผ่อนกลางวันบ้างนะ มาทางนี้ใครอยู่ทางนี้บ้างใครอยู่ทางนี้บ้าง เดินเยี่ยมมันจะตรวจเยี่ยมน้องเหมียวก่อน ตรวจเยี่ยมน้องเหมียวกัน มาเยี่ยมน้องเหมียวนอนกลางวันนอนตอนบ่ายแล้วบ่ายแล้วเนาะ ทางนี้อีกกี่เหมียวเนี่ยโอ้นอนด้วยกันตรงนี้เลย เท้าเล็ก ส้มขาวใหญ่ บุญสม นอนด้วยกันตรงนี้ อันนี้อีกอันนี้ใครนี่หนึ่งเดียว ไปหนึ่งเดียวก็นอนกับ นั่นใคร ทองเล็ก <laughs> หนึ่งเดียวกับทองเล็กนอนตรงนี้ หนึ่งเดียวทองเล็ก สามสีนวล สามสีนวลเพชรดำน้อย นอนตรงนี้กัน <laughs> สามสีนวลเพชรดำน้อย นี่ใคร นี่น้องอะไรเนี่ย น้องมีสุขโอ้ นอนกันตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆ แต่ร่มลมเย็นใต้ต้นไม้เงาต้นไม้ตรงนี้นะ บังแสงต้นไม้นี่ มีลมโชยมา อ้าวเมื่อกี้หลวงปู่ข้ามไปแล้วอีกทองเหมียวไม่เห็น นอนอยู่โน้น <laughs> ข้ามมาไม่ไม่เห็น นู้นนอนอยู่โน้นน้อง เอ่ออะไรนะ โชคทวีทรัพย์ <laughs> นอนอยู่ตรงนู้น ข้ามมาเมื่อกี้ไม่เห็น ลายเหมือนใบหญ้า ลายเหมือนต้นหญ้าแต่ไม่รู้ โชคทวีทรัพย์ นอนอยู่ตรงนั้น นอนอยู่ตรงนั้นนอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้ แดดร้อนแล้วลูก แดดออกออกดับดับแดดออกออกดับดับวันนี้อุณหภูมิ พยากรณ์อากาศว่าจะมี ฝนอยู่นะ มีฝนแต่ที่ที่ลำปางไม่มี มีโดยรอบๆเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตาก ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศช่วงบ่ายวันนี้ บ่ายกี่โมงแล้ว ให้กับทุกท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ เด็กก็อยู่กันสุขสบายดีครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียว น้องเหมียวน้องไก่น้องเต่าน้องกระต่ายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขออำนวยพรให้ทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ตอนนี้ก็ที่ อยู่ในบ้านก็มีทางนี้สามเหมียว บุญชัย น้ำเพชรและปุยฝ้ายอยู่ทางนี้เนาะ ฝั่งทางโน้นอีกสามเหมียวคือน้องที่มาใหม่ มาชิกมาใหม่อีกสามเหมียว ตอนนี้ก็เลยต้อง ควบคุมพื้นที่ไว้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้ทำหมันเนาะ ยังไม่ได้ทำหมันถ้าทำหมันแล้วก็จะปล่อยออกมา ก็ รวมแล้วตอนนี้ เพิ่มมาเป็น สิบเอ็ดเหมียวแล้ว <laughs> สิบเอ็ดเหมียวที่รอทำหมันอยู่เนาะ กลายเป็นสิบเอ็ดเหมียวของเดิมมีอยู่แล้วแปด เอามาอีกสาม เป็นสิบเอ็ดเหมียวครับ เดี๋ยวรอ ต้องรออยู่แล้วแหละเนาะ จริงถ้าไม่รอก็ไม่ได้เพราะเราไม่มี <laughs> ค่าใช้จ่ายในการ รักษา สามเหมียวสามเหมียวชุดใหญ่นี้สามารถไปก่อนได้นะที่มาใหม่เนี่ย เดี๋ยวรองบประมาณก่อนนะ วันนี้ลมพัดมาอีกแล้ว ลมพัดมาอีกแล้วใบไม้ร่วงอีกแล้ว กักกกกักกกกัก เดี๋ยวขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้กันเนาะขออนุโมทนาสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง ให้เมียเขานอนก่อนนะ ปู่จะได้ไปพักผ่อนทางนู้นบ้างครับวันนี้มาไปมาหลายที่แล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ทำงานหลายอย่าง ใบไม้ร่วงอีกเยอะเลยนะวนยังไม่ลงมาไม่หมด กำลังลงมาปลอกปอกแป๊กปลอกปอกแป๊กลงมาเรื่อยๆแล้ว